สวัสดีครับ ทุกคนกำลังอยู่กับ The Physics Podcast Podcast ที่จะนำทุกคนเข้าไปอยู่ในจักรวาลฟิสิกส์ เรามาเริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่เข้มข้นทางประวัติศาสตร์ ที่มนุษยชาติไม่อาจจะลืมได้ กับ อี พี ที่หนึ่ง ในหัวข้อที่มีชื่อว่าฟิสิกส์ในยุคสงครามโลกครับ ถ้าจะกล่าวถึงสงครามโลกนั้น หลายคนคงจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเกิดขึ้นอยู่ทั้งหมดสองครั้งในประวัติศาสตร์ของเรานะครับ เราจะไปเริ่มที่ฟิสิกส์ในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกันครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ ฟิสิกส์เนี่ยสอนให้เรารู้ว่าทุกอย่างล้วนมีเหตุและผลของตัวมันเอง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เช่นกันครับ สาเหตุหลักเกิดจากการแข่งขันทางเศรษฐกิจของสองมหาอำนาจในขณะนั้น นั่นก็คืออังกฤษกับเยอรมนีนั่นเองนะครับ รวมไปถึงการช่วงชิงอำนาจช่วงชิงอาณานิคมของกลุ่มชาติตะวันตก แต่จริงๆแล้วผู้ที่เป็นคนจุดชนวนเหตุให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้น เป็นเพียงเยาวชนชาวบอสเนียคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ชื่อของเขาก็คือกาลิโลปรินซิป กาลิโลปรินซิปเป็นเยาวชนแล้วก็เป็นนักศึกษาเป็นสมาชิกขององค์กรยูโกสลาเวียนะครับ กาลิโลปรินซิปคนนี้เขาทำอะไรนะครับ เขาได้สร้างสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย แล้วทำให้เกิดการลุกลามบานปลายไปทั่วยุโรปตะวันตกนะครับ เขาได้ลอบปลงพระชนม์อาร์คดุกฟรานซ์เฟอร์ดินานด์มงกุฎราชกุมารแห่งออสเตรียฮังการีนะครับ ในขณะที่เสด็จเยือนซาราเยโวเมืองหลวงของบอสเนียในขณะนั้นนะครับทำให้จักรวรรดิออสเตรียฮังการีเนี่ยนะครับประกาศสงครามกับยูโกสลาเวียเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ นั่นเองนะครับ สงครามลุกลามบานปลายนะครับแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายเยอรมันแล้วก็ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ในฝ่ายเยอรมันนี้นะครับประกอบไปด้วยจักรวรรดิออสเตรียฮังการีและก็อิตาลี ส่วนฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยประกอบไปด้วยรัสเซีย อังกฤษ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา แล้วก็ ยี่สิบห้า ประเทศนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับครอบโลกทั้งโลกเอาไว้นะครับ ทั้งอุตสาหกรรมในเรื่องของอุตสาหกรรมเหล็กกล้า อุตสาหกรรมรางรถไฟ นะครับ อุตสาหกรรมการเพาะปลูก อุตสาหกรรมการเกษตรนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงฟิสิกส์หรือว่าวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ มี ความสำคัญอย่างยิ่งในระบบอุตสาหกรรมของเขานะครับ ฟิสิกส์ในยุคสมัยนั้นถ้าจะจะพูดถึงเนี่ยนะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของฟิสิกส์อะตอมหรือว่า atomic physics นะครับ ย้อนไปเมื่อราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ สี่ ปีก่อนที่กาลิเลโอ ปรินซิปจะ จุดชนวนเหตุให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ มีชายตัวโตสูงใหญ่คนหนึ่งนะครับที่ ชื่อว่าเออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ เขาทำการศึกษาวิจัยเรื่องของอะตอมอยู่ที่มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์นะครับ เขาเป็นนักวิจัยนะครับ แล้วเขาดูแล บรรดาเหล่าผู้ช่วยวิจัยของเขาเป็นอย่างดีนะครับ จนทำให้ ผู้ช่วยวิจัยคนหนึ่งของเขาเนี่ยที่ชื่อว่าฮานไกเกอร์เนี่ยนะครับ ได้รับ รางวัลนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการสร้าง เครื่องตรวจจับกัมมันตรังสีแบบพกพา ซึ่ง จะนำมาใช้เป็นอุปกรณ์ทางการทหารได้นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งของเออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ ที่ต้องบอกว่า สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี้นะครับ ส่งผลต่อ ชีวิตของเขาทำให้เขาเกิดความยากลำบากในการศึกษาค้นคว้าในด้านฟิสิกส์เป็นอย่างมากนะครับ ชื่อของเขาคือเจมส์ชาร์ดวิกนะครับ ชาร์ดวิกคนนี้เขาเป็นเด็กที่โตมาใน ชุมชนแออัด ที่แมนเชสเตอร์นะครับ ภายหลังการจบปริญญาเอกของเขาแล้วเขาได้ย้ายไปอยู่ที่ เบอร์ลินนะครับ ไปอยู่ในห้องปฏิบัติการของฮานไกเกอร์ แต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับก่อกำเนิดขึ้นนะครับทำให้ สถานการณ์ตอนนั้นของเขาเนี่ยยากลำบากมากๆนะครับ ชาร์ดวิกถูกจับเป็นเชลยสงครามนะครับ แล้วก็ถูกขังไว้ในคอกม้าเล็กๆที่หนาวเหน็บนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ล้มเลิกที่จะศึกษาวิจัยในเรื่องของฟิสิกส์ในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับ ทอเรียมเป็นธาตุที่ เรียกได้ว่าเป็นสินค้าทางการตลาดของประชาชนชาวเยอรมันในขณะนั้น เพราะว่ามันจะทำให้ฟันของพวกเขาขาวขึ้นนั่นเองนะครับ ชาร์ดวิก สั่งซื้อทอเรียมผ่านผู้คุมนะครับ แล้วก็ทำการทดลองอย่างเงียบๆในคอกม้านะครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ผลอะไรเลย เพราะว่า เครื่องมือหรืออุปกรณ์ของเขานะครับ ในขณะนั้นอยู่ในสภาพแย่จน ไม่สามารถให้ผลลัพธ์ที่ดีได้นะครับ เขาจึงมาไม่ได้ผลอะไรเลย ภายหลังสงครามนะครับ ชาร์ดวิกกลับมาที่ อังกฤษ ด้วย ความเหนื่อยล้า พร้อมกับไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยนะครับ ในช่วงสงครามเยอรมนี มั่นใจในศักยภาพของตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากเพราะเขามีพื้นฐานทางด้านวิทยาการพื้นฐานทางด้าน วิทยาศาสตร์สั่งสมมาเนิ่นนานนะครับทั้ง ระเบิด ชีวภาพทั้งเรือดำน้ำทั้งเครื่องบินรบทั้ง อาวุธทางเคมีต่างๆนะครับแต่ด้วยกลยุทธ์ด้วย ยุทโธปกรณ์อย่างอื่นของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับที่มีความสลับซับซ้อน ยากแก่การจะคาดเดาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลึกๆแล้วในเยอรมนีการเมืองของเขาเนี่ยมีปัญหานะครับจึงทำให้ เยอรมนีเนี่ยพ่ายแพ้สงครามในที่สุดนั่นเองนะครับ นับเป็นสงครามครั้งแรกหลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมดังนั้น เทคโนโลยีด้าน อาวุธด้านปืนกลด้านอากาศยานที่พัฒนามาจากความรู้ทางด้านวิทยาการพัฒนามาจากความรู้ทางด้านฟิสิกส์ประกอบกับในทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในสงครามครั้งนี้นะครับ สงครามเนี่ยยืดเยื้อยาวนานกว่ากินเวลากว่าสี่ปีสุดท้ายแล้วเยอรมนีตัดสินใจ ที่จะเจรจาขอสงบศึกในฐานะของผู้แพ้สงครามนะครับในวันที่ หก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้เจรจาแล้วก็ลงนามใน สัญญาสงบศึกที่เมืองคองเปียนประเทศฝรั่งเศสนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด และได้ก่อกำเนิดสนธิสัญญา ที่หลายคนคุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะครับก็คือสนธิสัญญาสันติภาพแวร์ซายนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับ สนธิสัญญาสันติภาพแวร์ซายเนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่พระราชวังแวร์ซายนะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับเป็นการยุติสงครามของฝ่ายเยอรมันกับฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ หลังจากที่สงครามสิ้นสุดลงนะครับ สี่สิบสอง ประเทศเขาเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะมีการก่อตั้งองค์กรเพื่อเพื่อที่จะป้องกันสงครามเพื่อจะป้องกันความขัดแย้งในอนาคตนั่นก็คือองค์การสันนิบาตชาตินั่นเองนะครับ สงครามครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยดูเหมือนจะจะจบลงแล้วนะครับ แต่ลึกๆแล้วนะครับมัน ได้สร้างรอยแค้นเล็กๆนะครับที่จะเป็นชนวนเหตุให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองครับและมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ และแน่นอนครับ ฟิสิกส์สอนให้เรารู้ว่าทุกอย่างล้วนมีเหตุและผลของตัวมันเองในสงครามโลกครั้งที่สองก็เช่นกันนะครับ รอยแค้นเล็กๆที่เป็นชนวนเหตุนั้นเกิดจากความไม่พึงพอใจในสนธิสัญญาสันติภาพแวร์ซายน์นั่นเองนะครับ ปัญหาทางเศรษฐกิจที่เยอรมันได้รับรวมถึงการสูญเสียดินแดนเป็นค่าปฏิกรรมสงครามให้กับฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ และประกอบกับ สนธิสัญญาสนธิสัญญา แวร์ซายน์เนี่ยมีความไม่เป็นธรรมนะครับ รวมไปถึงองค์การสันนิบาตชาติ เกิดความหย่อนประสิทธิภาพลงนะครับ สถานการณ์เริ่มร้อนระอุขึ้นนะครับ เมื่อการเข้ามามีบทบาทที่สำคัญเข้ามามีบทบาทในการบริหารเยอรมนีของชายคนหนึ่งที่ ที่ต้องเอ่ยชื่อไปแล้วไม่มีใคร คนใดที่ไม่รู้จักเขานะครับ ชื่อของเขาคืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์นั่นเองนะครับ เป็นชายผู้ที่ยกย่องชนเผ่าอารยันนะครับ เป็นชายผู้ที่บีบคั้นชาวชนชาติยิวนะครับ ชายคนนั้นก็คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์คนนี้เขาเริ่มสร้างอาวุธ เริ่มสั่งสม ยุทโธปกรณ์ทางการทหาร ซึ่งถือว่าเป็นการ ละเมิด สนธิสัญญาสันติภาพแวร์ซายน์นั่นเอง จนในที่สุดเขาได้ นำเยอรมนีออกจากการเป็นสมาชิกขององค์การสันนิบาตชาตินะครับ หลังจากนั้นได้ไม่นานเนี่ยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์คนนี้เนี่ยนะครับเขามีคำสั่งให้กองทัพเยอรมันเข้าบุกโจมตีโปแลนด์แล้วก็ยึดครองโปแลนด์เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ทำให้อังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็ฝ่ายสัมพันธมิตรเดิมเนี่ยประกาศสงครามกับเยอรมนีโลกจึงตกอยู่ใน สถานการณ์อยู่ในภาวะสงครามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่างฝ่ายต่างสู้รบกันด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกพัฒนามาจากวิทยาการถูกพัฒนามาจากวิทยาศาสตร์ถูกพัฒนามาจากอุตสาหกรรม ที่สูงขึ้นกว่าสงครามโลกครั้งที่ผ่านมา นักฟิสิกส์หรือว่านักวิทยาศาสตร์หลายๆคนเนี่ยจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำสงครามในครั้งนี้นะครับไม่ใช่ว่านักวิทยาศาสตร์ไปทำสงครามเองแต่ว่าเขาได้นำความรู้อะไรต่างๆมาช่วยในการทำอาวุธมาช่วยในการพัฒนาในเรื่องของยุทโธปกรณ์ทางการทหารของเขานะครับคนแรกที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์คนนี้นะครับตำนานนักฟิสิกส์ที่เขาสรรสร้างสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ใน ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นะฮะซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าสมการนี้ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นจุดจบของสงครามโลกครั้งนี้ก็กล่าวไม่ผิดนะครับ เรื่องราวของฟิสิกส์ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนั้น มีความเข้มข้นมากกว่า สงครามโลก ครั้งที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์จะเกิดขึ้น ก่อน เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ตามนะครับ แล้วสงแล้วสมการที่ที่ที่กล่าวมานั้นนะครับมีความสำคัญอย่างไรต่อสงครามในครั้งนี้นะครับสมการเป็นการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานระหว่างมวลและก็ความเร็วแสงนะครับ และก็ถูกนำไปเชื่อมโยงในการสร้างระเบิดปรมาณูจนหลายคนคิดว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นคนคิดค้นเป็นคนสร้างระเบิดปรมาณูนะครับแต่ความจริงแล้วสมการและก็ทฤษฎีของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยครับ เป็นเพียงแนวคิดเฉยๆนะครับและคนที่พัฒนาระเบิดปรมาณูสร้างระเบิดปรมาณูขึ้นมาจริงๆแล้วก็ไม่ใช่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ หลังจากที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษถูกเผยแพร่แล้วก็ได้รับการยอมรับแล้วนะครับทำให้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยกลายเป็นศาสตราจารย์ชั้นนำแห่งเบอร์ลินนะครับแต่ดูเหมือนว่าเบอร์ลินคงไม่ใช่คำตอบสำหรับเขาเพราะว่าเขามักจะถูกเหยียดเชื้อชาติอยู่เสมอเพราะว่าไอน์สไตน์ความจริงแล้วเขาเป็นชาวยิวครับ นะครับ แล้วก็ทำให้ไอน์สไตน์เนี่ยเขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โดยรับตำแหน่งในสถาบัน การศึกษาชั้นสูงในปรินสตันรัฐนิวเจอร์ซีย์ กลับมาที่เยอรมันนะครับเยอรมันเขาพยายามที่จะ สร้างอาวุธสร้างยุทโธปกรณ์นะครับ และที่สำคัญเลยเขากำลังพัฒนาอาวุธจากพลังงานนิวเคลียร์เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเมื่อนิวเคลียส ในอะตอมแตกตัวจากนั้นก็ให้พลังงาน ทางนิวเคลียร์ได้อย่างมหาศาลนะครับจนทำให้ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ทราบข่าวนี้ เขาจึงตัดสินใจที่จะเขียนจดหมายเพื่อเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปให้กับแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในขณะนั้น โดยใจความในจดหมายมีใจความว่า ท่านที่เคารพผลงานเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งสื่อสารมายังกระผมในรูปแบบของร่างบทความ ทำให้กระผมคาดว่าธาตุยูเรเนียมอาจจะกลายเป็นแหล่งพลังงานใหม่ ที่สำคัญในอนาคตอีกไม่ช้า มุมมองต่างๆของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดูแล้วราวกับว่าเราจำเป็นต้องจับตามองและหากจำเป็นควรมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างว่องไวในส่วนของรัฐบาล ปรากฏการณ์ใหม่นี้จะนำไปสู่การสร้างระเบิดปรมาณูและมันน่าจะทำความเข้าใจได้แม้จะยังไม่แน่ใจนักว่าจะสร้างระเบิดอันทรงพลังมากในรูปแบบใหม่ขึ้นมาได้ แต่หากขนส่งระเบิดลักษณะนี้เพียงลูกเดียวทางเรือระเบิดบนเรือ อาจจะทำลายท่าเรือทั้งท่าไปพร้อมๆกับดินแดนรอบข้างด้วยความเคารพอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าสหรัฐอเมริกาเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องได้อย่างไร เหตุเกิดจากญี่ปุ่นครับที่เป็นฝ่าย เดียวกับฝ่ายเยอรมันนะครับ ได้บุกเข้าโจมตีอ่าวเพิร์ลหรือว่าเพิร์ลฮาร์เบอร์บนเกาะฮาวายของประเทศสหรัฐอเมริกา การโจมตีของญี่ปุ่นในครั้งนั้นทำให้สหรัฐอเมริกาตัดสินใจที่จะเข้า ร่วมรบนะครับ ตัดสินใจที่จะเข้าสู่สมรภูมิแห่งสงครามโลกนั่นเองนะครับ หลังจากทำเนียบขาวได้รับจดหมายจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้ไม่นานนะครับ ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็ได้รับจดหมายตอบกลับจากแฟรงคลิน ดีรูสเวลต์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ด้วย มีใจความสำคัญ ในจดหมายว่า ท่านศาสตราจารย์ที่รัก ผมต้องการที่จะขอบคุณ สำหรับจดหมายที่ท่านส่งมา และเอกสารแนบอันน่าสนใจที่สุดและสำคัญยิ่ง ผมได้รับข้อมูลที่ส่งมานี้แล้ว และได้เรียกประชุมคณะรัฐบาล กรุณารับคำขอบคุณอย่างจริงใจของผมไว้ด้วย ด้วยความนับถือ แฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ จดหมายที่ไอน์สไตน์ส่งไปยัง ทำเนียบขาวดูเหมือนจะบรรลุจุดประสงค์ รูสเวลต์ได้ก่อตั้งโครงการแมนฮัตตันขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นโครงการลับของสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้ในการพัฒนาระเบิดปรมาณูโดยเฉพาะเลยนะครับ ด้วยเงินทุนอย่างมหาศาล อย่างไม่จำกัดจึงสามารถดึงนักฟิสิกส์ดึงนักวิทยาศาสตร์เข้ามาร่วมในโครงการนี้ได้เป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือโรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์นั่นเองนะครับ ออปเพนไฮเมอร์เป็นนักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน แล้วเขาได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าโครงการแมนฮัตตัน และเขาก็ได้สร้างระเบิดปรมาณูได้สำเร็จนะครับ ในขณะนั้นแฮร์รี่ ทรูแมนนะครับ ประธานาธิบดีคนที่ สามสิบสาม ของสหรัฐอเมริกาได้เข้ามารับช่วงต่อจากรูสเวลต์ เขาตัดสินใจที่จะสั่งทิ้งระเบิดปรมาณูลูกแรกชื่อว่า Little Boy นะครับ ลูกแรกของโลกเลยนะครับ ทิ้งลงบนผืนแผ่นดินของญี่ปุ่นที่เมืองฮิโรชิมาเมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เวลาประมาณ แปดโมงเช้า สิบห้า นาที มีผู้เสียชีวิตทันทีกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนครับ อีก สาม วันต่อมา วันที่ เก้า สิงหาคม สหรัฐอเมริกาตัดสินใจครั้งที่สองครับ ตัดสินใจที่จะทิ้งระเบิดปรมาณูอีกลูกหนึ่งนะครับ ชื่อว่า แฟตแมน ทิ้งระเบิดปรมาณูลูกนี้ถล่มเมืองนางาซากิ เมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดและถือว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่สำคัญของญี่ปุ่นเลยนะครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันที เจ็ดแสน ห้าหมื่น คน นับเป็นระเบิดปรมาณู เพียงสองลูกเท่านั้นที่ถูกนำมาใช้ในประวัติศาสตร์การทำสงคราม หลังการทิ้งระเบิดปรมาณูทั้งสองลูกแล้ว ที่เมืองฮิโรชิมาแล้วก็เมืองนางาซากินะครับ ภรรยาของออปเพนไฮเมอร์ครับ เขาเปิดเผยกับเพื่อนของเขาผ่านทางจดหมาย เขาบอกว่าสามีของเขา ตกอยู่ในภาวะซึมเศร้านะครับ แล้วก็ดิ่งลงสู่ ห้วงของความสำนึกเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ รู้สึกผิดในในการกระทำของตนเองที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตลงนะครับ ระเบิดปรมาณูทั้งทั้งสองลูกเนี่ยกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ในสงครามโลกครั้งที่สอง ส่งผลให้สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อมาโมรุ ชิเงมิสึ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นในขณะนั้นในนามของพระจักรพรรดิ ลงนามในเอกสารยอมจำนน พ่ายแพ้สงครามอย่างไม่มีเงื่อนไขต่อกลุ่มสัมพันธมิตร เป็นสัญลักษณ์ของการ สิ้นสุดลงของสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเป็นทางการครับ เรื่องราวของสงครามโลกจะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับมนุษยชาติ ไม่มีผู้แพ้ ไม่มีผู้ชนะ มีแต่ความสูญเสีย เรื่องราวของฟิสิกส์ในยุคสงครามโลกก็เช่นกันครับ จะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับมวลมนุษยชาติ ว่าเราจะใช้องค์ความรู้ในการเผาทำลายมนุษย์ด้วยกันเอง หรือเราจะใช้องค์ความรู้ในการพัฒนาโลกใบนี้ให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น The Physics Podcast สวัสดีครับ